HeavyRainCat Podcast คุณกำลังฟังรวมเรื่องเล่าผี เรื่องลี้ลับ และตำนานเฮี้ยนที่ยังไม่มีใครลืม ความกลัวบางอย่างอธิบายไม่ได้ และบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเล่า
สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวลี้ลับกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องผีกระสือค่ะ เป็นตำนานที่น่าจะคุ้นหูกันดีมากๆในบ้านเรา โดยเฉพาะแถบภาคกลาง ภาคอีสานนี่ได้ยินบ่อยเลย
ครับผม แล้วก็ไม่ใช่แค่ไทยนะครับ ที่ลาว กัมพูชา หรืออย่างมาเลเซีย เขาก็มีตำนานคล้ายๆกัน แต่เรียกชื่อต่างกันไป
ใช่ค่ะ อย่างเพนังเกาอะไรแบบนั้นเนาะ วันนี้เราก็จะมาลองสำรวจข้อมูลกันดูค่ะ ว่าตำนานนี้จริง ๆ แล้วมันเป็นยังไง มีแง่มุมไหนที่เราอาจจะยังไม่รู้บ้าง
ครับ ถ้าพูดถึงลักษณะเด่นๆ ตามตำนานเลยนะครับ กระสือเนี่ยก็คือเป็นวิญญาณผู้หญิงที่ถอดได้เฉพาะหัวกับไส้ หรือบางทีก็รวมอวัยวะภายในอื่นๆ ไปด้วย แล้วก็จะลอยออกไปหากินตอนกลางคืน จุดสังเกตก็คือจะมีแสงวูบวาบๆลอยไปกับหัวด้วย ที่เราเรียกกันว่าไฟกระสือครับ
อ๋อ ไอ้ดวงไฟลอยๆ นั่นเอง แล้วเขาว่ากันว่าชอบกินอะไรนะคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นของสดคาวของสกปรกครับ เลือด ซากสัตว์ หรือแม้แต่อุจจาระปัสสาวะตามความเชื่อเลยนะ แล้วก็อีกอย่างที่น่ากลัวคือ มักจะไปยุ่งกับผู้หญิงที่เพิ่งคลอดลูกนะครับ เขาว่าจะไปกินรกเด็ก
กินรกเด็กเลยเหรอคะ โห แล้วทำไมถึงเป็นกระสือได้ล่ะคะ มีที่มาที่ไปยังไงบ้าง
อันนี้ก็มีหลายกระแสมากเลยครับ บางก็ว่าเป็นพวกแม่มด หรือคนที่เรียนวิชาอาคมแล้วแบบทำผิดพลาด วิชามันย้อนเข้าตัวเลยกลายเป็นกระสือไป
อ๋อ เหมือนเป็นคำสาปจากการเล่นของอะไรแบบนั้นนะคะ
ใช่ครับ หรืออีกทางหนึ่งก็โยงกับเรื่องเวรกรรมแต่ชาติปางก่อนเลยนะ ว่าอาจจะเคยทำบาปหนักๆไว้ เช่นฆ่าสัตว์เยอะๆทำแท้งหรือเล่นไสยศาสตร์มนต์ดำพอมาเกิดใหม่ก็เลยต้องชดใช้กรรมกลายเป็นกระสือตอนกลางคืน
มีเรื่องกรรมเก่าด้วย แล้วก็เหมือนเคยได้ยินว่าโดนสาปแช่งก็มีใช่ไหมคะ
มีครับโดนสาปจากความแค้นหรืออิจฉาริษยาเลยแบบนั้น แล้วก็ที่น่าสนใจอีกอย่างคือความเชื่อเรื่องการสืบทอดหรือการติดเชื้อความเป็นกระสือเนี่ยสิครับ
ติดเชื้อ หมายถึงติดต่อกันได้เหรอคะ เหมือนเป็นโรค
ประมาณนั้นเลยครับ เขาเชื่อว่าอาจจะติดได้จากการกินน้ำลายที่ปนเปื้อน หรือใช้ของร่วมกันกับคนที่เป็นกระสือ หรือแม้แต่การรับช่วงต่อ แบบว่ากระสือตัวเก่าใกล้ตาย ก็จะถมน้ำลายใส่ปาก หรือหาทางส่งต่อให้คนอื่น
โอ้โห ฟังดู น่ากลัวเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วตอนที่หัวกับไส้ออกไป ร่างกายเขาเป็นยังไงคะ
ร่างกายก็จะนอนนิ่งๆครับ เหมือนคนหลับธรรมดาธรรมดานี่แหละ แต่สำคัญคือกระสือต้องกลับเข้าร่างตัวเองให้ได้ก่อนฟ้าสางนะ ไม่งั้นตาย
ต้องกลับให้ทันก่อนเช้าไม่งั้นตาย แล้วร่างนี่เอาไปไว้ไหนคะ
ก็ต้องซ่อนไว้ในที่ลับตาคนหน่อยครับ อาจจะเป็นป่ารกๆหลังบ้าน หรือใต้ถุนบ้านอะไรแบบเนี้ย
แล้วคนสมัยก่อนเขากลัวกันมาก เขามีวิธีป้องกันหรือว่าปราบกระสือกันยังไงบ้างคะ
ก็ตามความเชื่อนะครับ จะมีของที่กระสือกลัวอยู่หลายอย่างเลย เช่น พวกของมีคมต่างๆ มีดพร้า หรือว่าหนามครับ โดยเฉพาะหนามจากพืชเช่น หนามไผ่หนามพุทรา
อ๋อ เพราะเชื่อว่ามันจะเกี่ยวไส้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็เชื่อว่ามันจะเกี่ยวพันไส้ทำให้หนีไปไหนไม่ได้ หรือบาดเจ็บ นอกจากหนามก็มีอย่างอื่นอีกนะ เช่น ใบลานว่ากันว่าผีกลัว หรือขมิ้นชัน แล้วก็ขี้เถ้าครับ
ขี้เถ้า เอามาทำอะไรคะ
เอามาโรยรอบบ้าน หรือรอบตัวคนที่สงสัยว่าเป็นกระสือ ถ้าตอนเช้ามาดูแล้วเจอรอยเหมือนอะไรลากลากถูถูไปบนขี้เถ้า ก็เชื่อว่าเป็นร่องรอยกระสือนั่นแหละครับ
เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านในการรับมือกับสิ่งที่มองไม่เห็นเนาะ แต่ก็น่าคิดนะคะว่า ความเชื่อพวกนี้มันเก่ามากแล้ว แต่ทำไมถึงยังได้ยินข่าวหรือเรื่องเล่าเกี่ยวกับกระสืออยู่เรื่อยๆ ในยุคนี้ล่ะคะ
นั่นสิครับ จริง ๆ ก็ยังพอมีอยู่บ้างนะ โดยเฉพาะตามชนบท หรือเวลาเกิดเรื่องแปลกๆที่อธิบายไม่ได้ เช่น จู่ๆวัวควายล้มตายแบบผิดปกติ หรือมีผู้หญิงเสียชีวิตหลังคลอดแบบไม่ทราบสาเหตุชัดเจน บางทีชาวบ้านก็อาจจะโยงไปเรื่องกระสือได้อยู่ ส่วนเรื่องไฟกระสือที่ว่าเห็นเป็นดวงไฟลอยๆ ตอนกลางคืน อันนี้ก็มีความพยายามจะอธิบายตามหลักวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะครับ
อ๋อเหรอคะ ยังไงบ้างคะ
ก็มีหลายข้อสันนิษฐานครับ อย่างหนึ่งที่พูดกันบ่อยคือ อาจจะเป็นก๊าซฟอสฟีน
ฟอสฟีน
ครับ เป็นก๊าซที่เกิดจากการเน่าเปื่อยของสารอินทรีย์ พวกซากพืชซากสัตว์ ในที่ชื้นแฉะอย่างหนองน้ำทุ่งนาอะไรแบบนี้ แล้วก๊าซตัวนี้มันติดไฟได้เองในอากาศ พอเจอออกซิเจน ก็เลยอาจจะเห็นเป็นดวงไฟลอยๆได้
อ๋อ เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
ก็เป็นไปได้ครับ หรืออาจจะเป็นแค่แสงลวงตาบางอย่าง หรืออาจจะเป็นแสงจากสิ่งมีชีวิตเล็ก ๆ พวกแมลงบางชนิด หรือเชื้อราที่มันเรืองแสงได้ในที่มืด
อืม ก็น่าสนใจนะคะ แต่ก็ยังไม่มีข้อสรุปชัดเจนใช่ไหมคะ
ครับ ต้องย้ำว่ายังเป็นแค่ทฤษฎี หรือข้อสันนิษฐานที่พยายามอธิบายปรากฏการณ์ที่เห็นเท่านั้น ยังไม่มีใครฟันธงได้100%หรอกครับ
ความลึกลับมันก็ยังคงอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ แล้วถ้ามองในมุมวัฒนธรรมล่ะคะ ตำนานกระสือสะท้อนอะไรเกี่ยวกับสังคมไทยบ้าง
โอ้เยอะเลยครับ ตำนานนี้เหมือนเป็นกระจกสะท้อนสังคมได้ดีเลยนะ อย่างแรกคือเรื่องศีลธรรม บาปบุญคุณโทษ คือมันเป็นเครื่องเตือนใจว่า การทำไม่ดี การผิดศีลธรรม หรือการไปยุ่งกับมนต์ดำเนี่ย มันมีผลตามมานะ แล้วก็อาจจะสะท้อนภาพของผู้หญิงในสมัยก่อนด้วยครับ ที่บางทีอาจจะถูกกดขี่หรือตกเป็นแพะรับบาป ถูกกล่าวหาได้ง่าย หรือแบกรับความเชื่อแปลกๆในสังคม
เป็นมุมมองที่น่าสนใจค่ะ แล้วแน่นอนว่าความน่ากลัวความลึกลับของกระสือเนี่ย มันก็ถูกเอาไปต่อยอดเยอะมากในสื่อต่างๆ เนาะ
ใช่เลยครับ ทั้งหนัง ทั้งละคร ไม่รู้กี่เรื่องต่อกี่เรื่องแล้ว อย่างกระสือวาเลนไทน์หรือแสงกระสือที่ดัง ๆ ก็ทำให้คนรุ่นใหม่รู้จักตำนานนี้มากขึ้นไปอีก มันเลยยังมีชีวิตอยู่ไม่ได้หายไปไหน
สรุปวันนี้เราก็ได้เจาะลึกเรื่องผีกระสือกันไปเยอะเลยนะคะ ตั้งแต่ลักษณะตามตำนานที่มาที่แบบหลากหลายมากๆ พฤติกรรม ความเชื่อเรื่องการป้องกัน แล้วก็การพยายามอธิบายในยุคปัจจุบัน รวมถึงบทบาทในเชิงวัฒนธรรมด้วย
ครับผม แล้วก็ประเด็นที่อยากจะทิ้งท้ายให้ลองคิดกันต่อก็คือ ถึงแม้เราจะมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ หรือมุมมองสมัยใหม่เข้ามาบ้างแล้วนะครับ แต่การที่ตำนานนี้มันยังอยู่ ยังถูกเล่าซ้ำถูกผลิตซ้ำในสื่อต่างๆ เนี่ย มันอาจจะบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความสนใจ หรืออาจจะเป็นความกลัวลึกๆ ต่อสิ่งที่อธิบายไม่ได้ ที่มันยังฝังอยู่ในใจคนเราหรือเปล่า และมันก็แสดงให้เห็นด้วยว่าเรื่องเล่าเก่าแก่พวกเนี้ยมันปรับตัวเก่งนะ เปลี่ยนรูปแบบไปตามยุคสมัยได้ แต่ก็ยังทำหน้าที่บางอย่างกับความเชื่อและวัฒนธรรมของเราอยู่เสมอ
เป็นข้อคิดที่ดีมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการพูดคุยที่เข้มข้นมากๆในวันนี้ แล้วกลับมาพบกับการเจาะลึกเรื่องราวอื่นๆ กันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ